หนึ่งใบกริชพิเศษนะครับ ที่ทางเกลอกริชท่านหนึ่งส่งมาให้เราให้ทางสำนัก kukaromi ขึ้นฝักนะครับ ใบกริชเล่มนี้จะเป็นสกุลช่างอเนาะแลนะครับ ใบยาวอยู่ประมาณ 12 นิ้ว อันนี้นะครับเป็นอเนาะแลชัดเจน สิ่งที่พิเศษมากๆของใบกริชเล่มนี้นะครับ ปกติเราจะเห็นมงคลแม่น้ำกลางใบ เป็นแตกกลางใบ หรือไม่ก็จะเป็นเหล็กฝากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าภาษามาลายูก็เรียกว่าบซีสเละไว้ตรงกลาง แต่เล่มนี้อย่างที่อาจารย์พิชัยว่าถ้าแตกข้างจะดีมาก จะเป็นตัวเรียกทรัพย์เรียกเงินนะครับ อันเนี้ยเล่มนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยชัดเจนเลยว่าแตกข้างนะครับ นานๆจะเจอที อันถือว่าเป็นบารมีของผู้ใหญ่ที่ได้ใบนี้ไปนะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามงา อันนี้ท่านเจ้าของใบกริชก็เคยรับจากสำนัก kukaromi เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็เก็บไว้ เพื่อมารอใบที่สวยงามที่เป็นมงคลอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เป็นถ้วยเงิน อันนี้ทำมาพิเศษเพื่อใบและก็ด้ามนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนฝักก็ขึ้นฝักเป็นทรงซารีบูแลตามขนบ แล้วก็แกะลายนะครับ อันนี้แกะลายโดยเอาลายต้นแบบเป็นลายจากด้ามกริชตายง ฝีมือก็ช่างมาซู เอาให้จัดเต็มนะครับ ทางผู้ครอบครองก็ให้ทางสำนัก kukaromi จัดการรัดเงินไปอีกนะครับ ให้มันสวยงามครบสมบูรณ์ ดอกพวกนี้ก็เลียนแบบจากดอกตายงพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นฝีมือของช่างหลวงกลันตันนะครับ เล่มนี้กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ขนาดนี้ เรารับใบนี้มาตั้งแต่ตุลา 2567 กว่าจะเสร็จพร้อมส่งมอบก็เนี่ยฮะ ตุลา 68 ใช้เวลา 1 ปี การอยากได้กริชฝีมือดี ก็ต้องรอคิวช่าง ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะส่งมอบกลับไปสู่อ้อมกอดผู้ครอบครองที่บางกอกนะครับ